แดนชาโดชิโกสามช่า
วัยรุ่นจัดไป
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะลิลลี่กลับมาพบกับการ create เป็นลุคนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นลุคแบบแต่งหน้าไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ คือลุคนี้เป็นลุคที่แบบรีบทำมากเพราะตอนแรกแบบไม่รู้ว่าจะทำดีไหมเพราะว่าแบบเคยทำมาหลายปีแล้วปีนี้แบบไม่รู้ว่าจะทำยังไง วิธีการแต่งหน้าลุคนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ บำรุงผิวลิลลี่รู้ว่าหลายๆคนอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไป แต่ว่าแบบลิลลี่เป็นคนหน้าแห้งแล้วแบบเครื่องสำอางที่จะใช้ต่อไปนี้มันจะติดแน่นไงแล้วกลัวว่าแบบมันจะเป็นคราบๆก็เลยจะใช้ลังโคมนะคะ Blanc Expert ที่เป็นเนื้อมูสโอเคเลยนะ แบบคนที่อยากมีผิวกระจ่างใสขาวสวยอะไรเงี้ยก็โอเคเลย ค่ะสำหรับคนที่จะไปเล่นกันแดด เอ้ย เล่นสงกรานต์ตอนกลางวันก็อย่าลืมทากันแดดนะคะ อันนี้เป็น La Roche-Posay ค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก ก็ทาลงไป แต่ว่าสำหรับลิลลี่นะลิลลี่ไม่อยากเล่นสงกรานต์ตอนกลางวัน เพราะว่ามันร้อน ที่จะเล่นสงกรานต์ตอนกลางคืนเท่านั้น ตายละ <laughs> ไป อาร์ ซี เอ ลิลลี่ทาเป็นปากก่อนนะคะ แบบทาบางๆก่อนแต่งหน้านะคะ เป็น Mille Tint อันนี้ เพราะว่าแบบ เผื่อลิปสติกของเรามันหลุดลอกอ่ะ อันนี้มันติดเหมือนแบบสักกับปากเลยอันนี้ Mille ซิกซ์ Tattoo Brow Gel
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
อือหือ หน้าแบบ ตกใจนิดนึง ก็ ขั้นตอนงานผิวนะคะ ก็ทาเป็น primer ตัวนี้ของ NARS ค่ะ เป็น Pore and Shine นะคะ อืม Base Control Primer ไม่ต้องทาเยอะมาก ทาคุมความมันบนใบหน้าเท่านั้น ใช้เอสเต้นะคะรองพื้น คือลิลลี่ใช้เป็นสี วัน ดับเบิลยู วัน Bone ลิลลี่ลองแล้วมันทนมาก มันอยู่จริงๆ อันนี้เป็นสูตร Double Wear นะคะ มันแบบติดจริงๆอะ คือลิลลี่อะจะไม่ได้ใช้ทั้งหน้า ลิลลี่จะใช้เฉพาะส่วนที่มันมีปัญหาอย่างเช่นแบบพวกใต้ตาหรือว่าแบบ รอยสิวรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยนิดเดียว เพราะรองพื้นอันเนี้ยมันแน่น ถ้าเกิดสมมติเราลงแน่นไปทั้งหน้า มันจะดูหายใจไม่ออก พูดง่ายๆก็คือแป้งดินน้ำมัน วาย เอส แอล นั่นเอง เออ เพราะว่าหน้าตามันเหมือน อืม ก็ อันนี้เป็นของที่ออกใหม่อะเนาะเราจะลองใช้ ในครั้งนี้แหละสงกรานต์ครั้งนี้แหละว่ามันจะรอดหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ลองในวันปกติแล้วรอดแน่นสุด เซต บริเวณรองพื้นจริงๆอ่ะคนที่แบบไม่ได้อยากให้หน้าแน่นมากอ่ะไม่ต้องทาเอสเต้เลยก็ได้ทาแค่ วาย เอส แอล อย่างเดียวก็ได้แต่ว่าลิลลี่อ่ะอยากจะหน้าแน่นบ้างเพราะปกติอ่ะทุกสงกรานต์ลิลลี่จะมาแต่งหน้าแบบหวานใสแบ๊วเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ย เออเราจะรอบนี้เราจะแบบดูดูแพงนิดนึง แต่งหน้าให้มันดูแพงนิดนึงที่ปัดแก้มนะคะใช้ Too Cool for School Art Class ค่ะเฮ้ยสีเหมือนหลอดสีเลยอะ แต่ว่าคือไม่ได้หยิบผิดอันใช่ไหมใช่อันนี้ไม่ได้หยิบผิดอันนะคะ เป็นอย่างนี้จริงๆให้แบบพอมีเลือดฝาดสุขภาพดี เนื้อเขาจะไม่น้ำอ่ะไม่ครีมจะเป็นเนื้อเหมือนแบบ คล้ายๆเนื้อดินน้ำมันอ่ะเนื้อแบบปั้นได้อ่ะเนื้อ เนื้อแน่นอ่ะ เออแต่ว่ารู้สึกว่าเขาได้ลาเมืองไทยเราไปเรียบร้อยแล้ว พิสูจน์แล้วว่าทนนะคะ Burberry Gold Copper Number หนึ่งร้อย เป็น Eye Color Cream อันนี้ลิลลี่ซื้อตอนที่มันเซลล์อยู่ที่อมรินทร์เหลือกระปุกแล้วแบบสามร้อยกว่าบาทอะคือแบบ เฮ้ย Burberry สามร้อยอะนี่ Maybelline หรือเปล่าถูกมาก ก็เลยแบบ ซื้ออันนี้มา แตะแตะลงไป แล้วก็ใช้ Color Pop นะคะ เป็น Ultra Satin Lip นะคะ เป็นลิปมินิแบบนี้ เฮ้ย น่ารักมาก อันนี้เป็น สีชื่อว่า Mess Around ค่ะ ตรงปลายตาของเรา อ่า ลอกคิ้วเสร็จก็จะแบบพอจะมีหางคิ้วบ้างนิดนึงนะ แล้วเราก็นี่คือข้ามขั้นตอนการทาตาไปก่อนเพราะกลัวว่าคิ้วมันจะแบบ ติดหนึบเกินไปอะไรเงี้ย ก็เลยรีบออกไปลอกก่อนนะ แล้วก็ใช้อาชิตา อันนี้ลองแล้วว่ามันติดเนาะ ก็จะปีนี้ก็จะยังใช้ต่อนะคะ เป็นรุ่น Perfect Brow Waterproof เขียนเป็น soft liner บางๆ แตะกับไอตัวนี้แหละ ที่เขียนคิ้วเธอเนี่ยแหละ
เอาว่าไงไข่เด้าเด้า เด้า
ส่วนมาสคาร่านะคะ คือจริงๆเรียกว่าจะปัดก็ได้ไม่ปัดก็ได้อะเพราะว่าแบบ ยังไงขนตามันก็ตกอยู่แล้วอะเออยกเว้นแต่เป็นคนที่พื้นฐานขนตางอนจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า โอเคไหนๆเราก็จะมาแล้วนะคะเราก็จะมาให้สุดนะคะในการที่ที่จะต้องแกะมาสคาร่าลูกรักอันใหม่เพราะว่าอันเก่ามันหายไปไหนไม่รู้กันไม่ใช่คันกันมากๆแบบ super waterproof จริงๆอะค่ะ อ่ะ นี่ก็จะปัด นี่เป็นครั้งแรกที่ใช้มาสคาร่าแบบ รุ่น volume ปกติจะใช้รุ่นรอง แต่ว่ามันหาย นี่มีน้องจะฉีดน้ำให้มานามาออกกล้องเร็วไปไปเร็ว เฮ้ยระวังโดนกล้องนะระวังโดนกล้อง เฮ้ยพี่ลี่กลัวกล้องกล้องเสียมากฉีดฉีดใส่หน้าพี่ลี่เลย แป๊บนึงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงขอขอขอโฟกัสกล้องก่อน แป๊บนึง เอาแล้วนะหนึ่งสองสามเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันนมไม่ใช่หน้า ยังอยู่นะคะ เฮ้ยหน้าเลี่ยงอยู่ครบอยู่เลยอะ ยังไม่หลุดเลยเดี๋ยวถูถูให้ดูด้วย เฮ้ยยังอยู่ เฮ้ยเอาจริงๆสงกรานต์เขาจะเล่นกันแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยคือไม่รีบเปียกหมดแล้วเนี่ย เออยังอยู่ยังอยู่ถือว่าถือว่าลุคนี้ไปได้นะคะเพราะว่าสงกรานต์คงไม่มีใครฉีดแรงขนาดนี้เอาอีกทีมาเพื่อความมั่นใจ ว่าจะอยู่ไหม ประเด็นคือเข้าหูทางที่ดีนะคะแนะนำว่าให้ใส่แว่น ใส่แว่นใส่แว่นสาดค่ะจะได้ไม่แสบตา เออเอาจริงๆนะฉีดขนาดเนี้ยแว่นก็เอาไม่อยู่เว้ยยังไงน้ำก็เข้าตาอยู่ดี ยังอยู่นะคะ หน้าเอลี่แต่ตาคือช้ำหมดละคือแสบตา เนี่ยแหละลุคนี้แบบรับรองผ่านรับรองอยู่ดีจริง ดีงามพระรามแปดบอกแล้วว่ามันแน่นมากไม่มีอะไรหลุดเลย ขนตายังงอนก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะก็ยังไงนะคะเฮ้ยเสียงดังอ่ะก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะเที่ยวกันอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็สดชื่นแจ่มใสเมืองไทยสวัสดีค่ะ <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย